ไปกันครับทุกคน let's go อย่าถ่ายหน้าตัวเองนะ แต่ขอยังไม่ถ่ายแล้วกันเนาะ
อะไรไปทิ้งป่า ป่า
อยู่ข้างหลังสุด
ไม่มี
อืม
ปูเอาแหม แหลงแสง แสงแสง ปัด
นี่ก็
ปัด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 
น้อย ไม่รอหลานบ้างวะหลานจับปูอยู่เนี่ย น้อยมึงดูหลานไม่คุ้มนะ
อืม
อย่าสรรหา มันพานตกลงไปนะปูหนีบนะมึงอ่ะ
โอ้แม่เมื่อกี้หนูเกือบลงไปจริงนะ
เนี่ย ปูหนีบ ปูเต็มเลยนะ
นอกจากไว้
เออ น่าจับจับได้ปะ
ไปละลงไม่จับ
หืม
ขึ้นน้ำลงมันยุบ
อย่าเล่นมน
เอสไลฟ์สดยัง
ไม่ไร
ไลฟ์เลยโหเนี่ยตอนนี้
ไลฟ์ทำไม
อ่ะน้อยพามาเข้าป่า
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะน้อย
น้อยจะน้ำหลาน ปูหนีบมาเดี๋ยว
แหมไลฟ์สดเชียร์แหมกูจะลงไลฟ์สดกูเชียร์เดี๋ยวหากูลืมอีกอุ้ยอุ้ยเอาเอา
เฮ้ย
ปูหนีบหัวหน้าให้
อ่ะน้อยแค่ดูถ่ายคลิปเขาก็รู้กันหมดแล้วนะ
เหงือบแลบเหงือบแลบ
กล้องหน้า
เออ ถ่ายรูปกับเก๋นะว่าหานานๆมาที อ่ะ นี่ เขาเหมือนให้เบื่อแต่ทางเลี้ยวขวา ที่ไปผิดทางเลย เด็ก พูดก่อนถึง
ต่ออีกที
เย้ไปนั่งตัดต่ออีกทีมา
ต้นอะไรวะเนี่ย เอาเชือกมัดเนี่ยใครมีเชือกมัด อะไรเดินหนีเนี่ย
ไปกันครับ
เดี๋ยวเอายายมนไปนั่งหลัง นั่งหน้าไม่หลับ เนี่ยมันเนี่ยมันน้ำขึ้นน้ำลง
น้ำไหนน้ำทะเลอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปพี่มนก่อน
ไป เดินดีๆมน ทุ่งปกทอง
ทำไมตรงนี้ไม่มีหอยล่ะ
เนี่ยก็เหมือนก็เหมือนเดินจากวัดหนองนาคเก่าไปบ้านคลองรอบ
แต่ละคนเนาะ
เมื่อกี้ แต่
ไปไหมขึ้นข้างบนไหมฮะ
ไม่ขึ้นหรอกลูก
อ้าวขึ้นไปที่ถ่ายรูป ได้เขาไม่ได้ห้าม
ผมไม่ได้ห้ามลูกค่อยๆขึ้นไป
เออขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เฮ้ย
แต่ก็ค่อยเดินหน่อยพื้นมันลื่นระวังมันลื่น คุณก็ถ่ายรูปข้างนอกกันได้
แต่กันครับขึ้นข้างบนกัน
ประมาณสามกิโลเมตร
นู่นน่ะทางนั้นเลย
ยังดีไม่ถามหาผีดีไม่ถามหาช้าง
เด้อ ถ้าถ้าปากกามีช้างนะโอ้โห จะอยู่กันยังไงก่อน
เฮ้ยบอกหลานเราจะเตะสะดุดต้นไม้นะไอเอสมึงอ่ะ
อืม
ไอคน ไอคนทำเสากับสมณะเนาะ ทำทางเดิน รูปปลาปูตัวเริ่มเลยเหรอ เนี่ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ปูดำ
ตัวใหญ่ตัว ตัวใหญ่แล้วอ่ะตัวใหญ่
คุณแม่ไม่ได้มานะครับคุณแม่นั่งอยู่ข้างนอกเนาะก็
เก๋ เอาลงไปจับปูเลยเองนั่งไว้นี่แหละ
เอาเอสมา เป็นแทนทั้งครั้งที่จะมา เดิน
ถ้ามันถ้ามันไม่มาก็เงียบเนาะ
จับปูนดำ
ถ้ามันไม่มาเงียบจริง
ไปขึ้นนะฮะให้ที่
นี่ก็ทาสีแล้วขัดถูใช่ไหมเนี่ย
อืม
ไม่น่าจับว่ะ ดีนะฝนมันหยุดยังหยุดบ้างนะถ้าฝนไม่หยุดนี่
อืม
เพราะว่าไปบ้านเราไม่มีฝน
หมดอารมณ์ ไม่มีที่บ้าน
เจ๊ตีโทรมาไง
ไอ้สีเข้ามา รู้ไหมมาเนี่ย
รู้ดิต้องใส่จะดูเลยโอ้โหหนีไม่ไปไม่บอกเลยเนาะ
เออ
ใช่ เฮ้ยมันดูไม่ลงว่ะ
คือพวกเขาเดินกันอยู่นู่นพวกเราเดินถึงนี่กันแล้ว
โอ้ยกลางคืนไง มีคนเดิน
กลางคืนมันดูน่ากลัวนะพ่อนะ
จ้างจ้างคนแก่เด็กเดินลงมาเดิน
โอ้โห
พูดถึงอ่ะพูดถึงถ้าเจอตัวอะไรวิ่งกันที่ปลายทางเหนื่อยเลยเนี่ยดูแล้วเนี่ย
<laughs>
เออหูยอกนะ
มาเมื่อไหร่จะถึงสักที
มากันต่อ
เข้าไปสิ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เป็นตัวมันเริ่มโอ้โหเริ่มเลย
ไปดิไป
อืม นี่ก็ลองเอาเอาจริงดิ
จับปู
ขนาดเจอไม้กล้ามไม่กล้าจับเลยตอนที่
ก็คือเราเดินเดินกันถึงนี่แล้ว แล้วคือพวกเขาอยู่ไหนกัน อยู่ตรงนู้นก็อยู่เลย
เหมือนไหม เหมือนเหมือนไหม
นั่งอันอันอันเขานั่งเรือไปไหน
เฮ้ยทำไปไหน
ไปไหน
เฮ้ยถ่ายรูปให้กูหน่อย
อืม
เอาดิไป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 เออไปดิไปดิเออ
ตอนนี้เหรอ
ไอ้นี่หน่อยเฮ้ยอย่าตัณหา
เนี่ย
ดูโมเดลโปสัก จะเข้าวัดเข้าวาแล้ว ย้อนกลับแล้วใช่ไหมเนี่ย
คลิปครับผม
เฮ้ยเดินเดินไม่มีเข้ทำไมวะ
กิ่งนี้ป่ะเนี่ยกิ่งแถวนี้ป่ะ กิ่งแถวนี้ป่ะที่มันจะมี
นี่ก็เรียกต้นไม้อะไรวะเนี่ย
ต้นโกงกลางไงที่เขาเขียน
ฮะกางเกงแปลกๆนะ เฮ้ย
เย็นเท่
ถ่ายรูปให้สิงโต
โอ้ยเนาะ นี่ นี่เขาบอกกลางกันจริงดิ โอ้โห
โอ้ตัวแดงเกือบ
อยู่ไหนฟะ ถ่ายไม่ติด อ่ะ จะพูดดังทำไมวะน่ะ
ไหวซะเลยไหว
เฮ้ย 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 ชีวิต วิตเข้าป่าโกงกางนะฮะ
ก็รองเท้าไม่ดีว่ะ
เฮ้ย อืมระวังลื่น
จ๋า
เฮ้ ถือจะเมื่อยมือแล้วนะเนี่ย อีกยาวไกลหรือเปล่านี่ไม่รู้นะทุกคน แต่ถือถือแล้วเมื่อยมือแล้วอ่ะนะไข่ทำไงดี
ลิงกลับมาหาป่าอีกแล้ว เออลิง กลางอะไรนะไวเล็ก ไอ้ที่อยู่แถวเนี้ย เป่าดิเป่าดิพลทหารเป่าลูกตีดิ
ชีวิตเนาะ
มันมีบันได
เมื่อกี้ทำไมลูก ตัวนี้เหรอ ข้างหน้านะ ใช่เหรอ
เอาดิเอาดิเอาดิ
น่าจะใช่แล้วน้อย
ใช่
ต้นไหนเอ่ย
ใช่
ต้นนี้เหรอเฮ้ย ต้นนี้เหรอ ต้นไหน
แม่ถ่ายรูปดิเดี๋ยว เอาไปปีก่อน
หัก
เดี๋ยว
อุ้ยลูกแหกแหกหักเกือบ
ไม่หักแต่แหกนะ <laughs> ไม่หักแต่แหกนะ
เฮ้ยถึงบ้านคลองฉีดน้ำอีก
อืมงูว่าอย่างนั้นแหละแมวหนูแมวหนูเริ่มก็จะเต็มไหมเนี่ย
เดี๋ยวบอกว่าเต้นยังไม่แรงก็เดิน
พี่เอตอนที่หนูไปทะเลหนู
ไปหนู เดินนำหน้าไปลูก อย่าดื้อ
ไม่แน่ไอ้กิ่งนั้นอ่ะอาจจะไอ้ไอ้ไอ้ต้น
อืม <laughs>
พยายามไม่พูดมาก
ดีได้หนิงไม่เดิน
ดีนะหนูไม่พูดอ่ะ หนูเก็บอะไรว่าถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
มดแดงแฝงตะปู
ดีดีนะวันนี้ไม่ไม่มีไม่มีแดดมันเลยดูแบบ
ตาย
อืม
เราจะไปตามโคกตีนตรงไหน
มาปิดกี่ทุ่มห้า
เราจะไปตามโคกตีนตรงไหน
ได้ที่ต้นร่มคนก็ได้ ถ้ามีถ้าเจอไก่ย่างก็
หายตัวร้อยไม่กินจะกินตัวเป็นพัน
เป็ดปักกิ่งเป็ดปักกิ่ง ให้พ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงมาต้องจนโตขนาดนี้เลยพวก
อ้าวแต่
มึงช่วยอะไรพ่อมั่งเนี่ย
ช่วยดิ ให้กำลังใจ
โอ้ยคิดว่าจะแปลก
ไม่แล้ว
ช่วยแดก แหม
เหมือนหนูอ่ะ
ไอ้โอ๋ก็โทรมาพรุ่งนี้เฮียมีอะไรมั่งเขาว่างั้น
ไม่มีมาวันเดียว
ไม่มีไม่มี
เขาบอกว่าเอาไปรูปเที่ยวเอาเฮียรูปได้คนเดียวเหรอเขาว่างั้นแล้วเมื่อวานนี้พี่กบโทรหาผมทำไมผมโทรไปหาเขาก็ไม่โทรมา
บอกว่ามาวันเดียวเลยลูก
เออมันจะไปทำไม ผมรูปพวกมันไม่ได้รูปคนจริง มึงไปนั่งเป็นกำลังใจอะนะ ไปดิ ไปเถอะนะ ทำอะไรล่ะ ใช่ ใช่ใช้ยกเย็นก็ได้ทัน แค่เช้ายกเย็นงอกไวนะ เขาเคยแช่แบบอย่างนั้นแหละ แช่เย็นยกเช้า
แล้วเราเดินไปทางไหนอ่ะ
เอาเราก็เลี้ยวขวาออกสิลูก
ขวาเนาะ
เอาน้ำมนต์ไม่อยากออกไงขวาไหนขวา
อ๋อโอเคอันนี้ครบรอบแล้ว
ครบแล้วจ้า
คิดว่า อ๋อ คิดว่ากูกูกูจำ จำทางไม่ได้เดี๋ยวเลี้ยวต่อ ไปเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย